สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับสุกูสุคนนะคะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเนาะค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มื้อนี้ใส่สีแดงแรงฤทธิ์เลยค่ะ สวยไหมใส่สีแดงแรงฤทธิ์ มื้อนี้กะ อืม เดี๋ยวหาย่างเลาะเบิ้งอันธรรมชาติก่อนพี่น้อง บรรยากาศก่อน บรรยากาศบ้านเฮาเนาะ โอ้ยบักม่วงพี่น้อง เห็นว่าบักม่วง มะม่วงเยอะมากค่ะ แอดว่าจะไปเก็บผักไหม ว่าจะไปเก็บผัก อยู่แต่แน่ไออยู่แต่ในบ้านไหมมันอึดอัด ออกมาหาไอชมข้างนอก โอ้ นี่ได้แล้วผัก เก็บผักไปกินกับลาบ เดี๋ยวเอาผักไปลวกไหม อืม อ่อนอ่อน ผักอ่อนอ่อนพี่น้องอ่อนอ่อนไหม บ้านเฮาก็เอิ้นอีหยังก็ผักผงชูรสเนาะ นี่ละผักผงชูรสพี่น้อง เอาไปลวกกินกับน้ำพริกอร่อยจะตาย วันนี้เราจะทำไอ้เมนู เมนูอย่างเกาะเมนูไอ้ ลาบปลาดุก พี่น้องไปกินนั่นกันเด้อลาบปลาดุกเด้อ ผักปลอดสารพิษ ปลูกใส่กระถางเลยค่ะพี่น้องใส่กระถาง ปลูกไว้ซะแหละยามไม่มีอะไรกินน่ะนะเราคิดอะไรไม่ออกเราก็กินอาหารที่อยู่ในบ้านนี่แหละ เด็ดเอาทุกยอดทุกยอดก็พอแล้วนี่ ปลอดสารพิษแล้วก็มีประโยชน์ด้วย นี่อีกต้นหนึ่ง เด็ดมันก็แตกอีกนะคะ เด็ดอีกก็แตกอีกเนาะแตกไปเรื่อยๆ วันนี้เราจะเด็ดผัก คนไทยเอิ้นว่าอย่างก็ คนไทยเรียกอะไรนะนี่ ไม่รู้ว่าคนไทยเรียกอะไร เมื่อนี้น่ะสิให้ตัวเลขนำโชคยุพี่น้องเดี๋ยวเก็บผักก่อน เอาฝากหน่อย ลวกแซ่บๆด้วยค่ะ ลวกแซ่บๆมาสั่น เก็บแล้วก็ให้เขาเอาไปลวกให้กินนะคะพี่น้อง พาพี่น้องย่างเลาะนะคะ เดินเลาะ ธรรมชาติบ้านเรา มะม่วง ก็ ตัวเลขนำโชคนะคะ พี่น้องแฟนคลับสุกูสุคนนะคะเนาะ เดี๋ยวย่างไปนำเว้าไปนำแล้วค่ะเนาะ ย่างหาบักนาว ป้าบักนาวคือดกแท้ นาวดกดกไหมคะ ดกอีหลีได้นี่ ดกมาก น่ะ แม่ ดกขนาด ต้นนี้ดกมากเลย พี่ดองตามต่ำนะมะนาวต่ำมาก อุ้ยเคยเห็นบ่นี่ นี่แหละเขาเรียกอีลอกอีลาย <laughs> อีลอกอีลายก็มีบ้างไหม อันนี้เราปลูกใส่กระถางไหม ใครรู้บ้างอีลอกอีลายคืออะไร อันนี้กินได้นะนี่นี่ อีลอกอีลายไหม เนี่ย เดี๋ยวเม็ดมันก็ร่วง เม็ดมันก็จะเป็นเม็ดแล้วก็ร่วงใส่อันเนี้ย เดี๋ยวเราจะปลูกได้ท่อเลยเนี่ย เนาะ มะนาวพี่น้อง มะนาวดกมาก บรรยากาศข้างบ้านเนาะค่ะเนาะ กล้วยไม้ก็มี เอาคือเป็นหอมหอมวะ หอม หอมหอม ปลูกกล้วยไม้ใต้ต้นมะนาวพี่น้องเคยเห็นบ่ปลูกเอ หอมหอมหอมอีหลี นี่ก็มะนาว มะนาวเยอะมากเลยดินี่ไง ปลูกเองกินเองนักเลงพอวะสนะ <laughs> อ้าวจะบอกตัวเลขแล้วพี่น้อง จะบอกตัวเลขโอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ทำเลย ต้องเคลียร์สถานที่แล้วเนี่ยไม่มีเวลาค่ะแต่เห็น YouTube เออจะบอกตัวเลขนำโชคแล้วนะคะใครที่เข้ามาก็อย่าลืมนะ เออใครที่เข้ามาชมช่องเออ อันนี้ช่อง เรื่องเล่าข่าวสาวภูไทยเนาะค่ะตัวเลขนำโชคนะคะวันนี้นะคะเราก็ให้มา ห้าตัวเหมือนเดิมนะคะ เราให้แฟนคลับมาห้าตัวนะคะ ลองดูเนาะค่ะพี่น้องถูกมาทุกงวดเลยนะแต่ว่าพี่น้องก็อย่าลืมนะจับเอาเด้อจับเอาเด้อนะคะ มีเลขเก้านะคะเลขเก้า กองสั้นจังน้อยเด้อพี่น้องจับเอา มีเลขเก้า แล้วก็เลขเจ็ด เลขห้า เลขสี่แล้วก็เลขสามนะคะ เลขเก้าเลขเจ็ดเลขห้าแล้วก็เลขสี่แล้วก็เลขสามนะคะ เอ้ยไม่ใช่ตัวสุดท้ายเลขแปดพี่น้องขออภัยนะ เขียนใส่ฝ่ามือไว้อย่าลืมเพราะว่าย่างมาหลอกข้างนอก เก้าเจ็ดห้าสี่แปด เขียนไม่ชัดขอโทษด้วยค่ะ เก้าเจ็ดห้าสี่แปดเนาะค่ะเนาะ เก้าเจ็ดห้าสี่แปดนะคะเป็นตัวเลขนำโชคนะคะ กลับกลับกลับ หลังบ้านยังไม่ไป ว้าบอกม่วงสุกตัวนี้ ม่วงสุกเต็มต้นไหม มีใครกินด้วยเลย ร้านเสริมสวยก็ปิด โอ้มะนาวเต็มต้นเหมือนกันค่ะพี่น้องกินไม่ทันเลยนะ ถ้าเราปลูกพืชผักสวนครัวนะคะถ้าใครอยู่กรุงเทพนี่ปลูกพืชผักสวนครัวนี่ พืชผักสวนครัวเอามือนี้เบาลิ้นคือพันกันวะ <laughs> ถ้าใครปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ เอ็ดเอ็ดคือเจ๊ตังนี่มันกะ ไม่ต้องซื้อค่ะถ้าใครมีเวลานะมะนาวต้นเดียวก็กินได้แล้ว เนาะ อันนี้มะนาว ผักขะก็มีเด้อผักขะ ผักขะก็มี อันนี้ถ่ายคลิปตรงนี้ให้ดูเฉยๆเนาะค่ะแล้วก็บอกตัวเลขนำโชคนะคะ ก็ ตัวเลขนำโชคนะคะเดี๋ยวบอกอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เก้าเจ็ดห้าสี่แปด เก้าเจ็ดห้าสี่แปดนะคะ เป็นตัวเลขนำโชคนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามขอให้โชคดีสุกูสุคนเด้อค่ะพี่น้องเนาะ เก้าเจ็ด ห้าสี่แปดนะคะ เป็นตัวเลขนำโชคนะคะ ท่านจะเอาไปจับคู่หรือว่าวิ่งรูดบนล่างก็ได้นะคะ แล้วก็เอ่อจับคู่ก็ไปกับบนล่างนะคะ หรือว่าจะเอาเลือกตัวเดียววิ่งรูด ถ้าใครงบน้อยก็งบน้อย ก็อาจจะแบบว่าเอาแค่ตัวเดียว ไปวิ่งรูดก็พอเนาะแล้วแต่พี่น้องเนาะค่ะ ถามว่าเน้นฮานอยอะไรมันสามารถเอ่อใช้ได้กับทุกนอยนะคะ พี่น้องกะ แล้วแต่พี่น้องจะเอาไปเสี่ยงโชคนอยไหนเนาะแอดก็แค่เอานำตัวเลขนำโชคมาให้แฟนคลับเฉยๆนะคะ ส่วนมากมันก็จะออกทั้งสามนอยเลยค่ะพี่น้อง จะมีฮานอยพิเศษฮานอย วี ไอ พี แล้วก็ฮานอย เอ่อธรรมดาปกตินะคะ เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยวันนี้พามาบรรยากาศข้างนอกสดชื่นบ่มุเจ้าวะ บรรยากาศข้างนอกสดชื่น สดชื่นนะคะ <laughs> บรรยากาศดีเนาะอยู่แต่ในห้องมันน่าเบื่อเนาะค่ะเนาะมันน่าเบื่อนะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ตัวเลขนำโชคก็จะมาใหม่ ถ้าใครจะเข้าไป เอ่อดูตัวเลขคู่ต้องเข้าไปดูที่ช่องเจ๊ตังบิวตี้เจ๊ตังคนภูไทยนะคะ แล้วก็ไลฟ์สดในช่อง เจ๊ตังคนภูไทยนะคะสำหรับใครที่เอ่อ ไม่มีที่ซื้อก็แอดก็แปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะที่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะ สำหรับท่านจะซื้ออะไรยังไง ก็แล้วแต่ท่านนะคะ เพราะว่าแอดเป็นคนที่ไม่ซื้อนะคะแอดก็หาเอ่อที่ซื้อมาให้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขสุขคนเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ตอนบ่าย บ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ